ท่านพี่น้องที่เคารพพบกับอาจารย์ประยูร ครองยศ รอบบ่ายครับ ก่อนถึงหกโมงเย็น ก่อนถึงหกโมงเย็นนะครับก็ยังมีเวลาพูดคุยกันสักประมาณ เกือบสองชั่วโมง ผม ก็ยัง มีความมั่นใจ และมาย้ำกับท่านพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศทั่วโลกครับ ว่านาทีนี้ คนซึ่งเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่สามสิบสาม ก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ครับ เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นซึ่งผู้ซึ่งมีความเพียบพร้อม วัยวุฒิคุณวุฒิ ภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานภูมิปัญญาภูมิปฏิบัติเหมาะสมโดยประการทั้งปวงครับ โดยเฉพาะ สถานการณ์เหตุบ้านการเมือง ซึ่งมีความแตกแยกเป็นฝักเป็นฝ่าย ไม่มีใครยอมใคร ถึงแม้บางครั้งจะชนะ ในกลไกของระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าก็ยังผ่านหาเรื่องมาโดยตลอด แต่ว่าพรรคเพื่อไทย ก็ไม่ยอมแพ้ครับท่านพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าจะโดนยึดอำนาจสองครั้งเมื่อ สิบเก้า กันยา สี่เก้า และครั้งที่สอง เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด พรรคเพื่อไทย ยังมุ่งมั่น ยังมีหัวใจเต็มร้อยของระบอบประชาธิปไตย จะต้องต่อสู้กับเผด็จการ ถึงแม้บางครั้ง จะมีใครมาใส่ร้ายป้ายสี แต่เป็นที่น่าชื่นใจนะครับ อย่างเมื่อวานนี้มีพี่น้องคนเสื้อแดงจำนวนมากเป็นเรือนหมื่น ไปให้กำลังใจกับพรรคเพื่อไทย ว่าพรรคเพื่อไทยสู้ๆนายกเชนนายกเชน เสียงกระหึ่ม ทั่วสนามเทพหัสดินเมื่อค่ำคืนเมื่อวานนี้เมื่อเช้าผมก็บอกกับพี่น้องทั้งหลายว่าเห็นความเป็นมืออาชีพของพรรคเพื่อไทย ยิ่งมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ เพราะเวลาเราจะตัดสินใจเลือก อย่างน้อยก็สองประเด็นหลักก็คือพรรคสองแคนดิเดตนายก พรรคคือพรรคเพื่อไทย มีความเป็นไปมาตั้งแต่เป็นไทยรักไทยตั้งแต่สองห้าสี่สี่ อยู่วาระครบสี่ปี เห็นไหมครับช่วงแรกมีสสสองร้อยสี่สิบแปดคน พอบริหารครบสี่ปี มีผลงานเป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่น้องประชาชนครับ พอปีสองห้าสี่แปด พี่น้องประชาชนเลือกพรรคไทยรักไทย อย่างถล่มทลายครับพี่น้องครับ ได้สสมาถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง ผมก็เลยบอกว่าปีหกเก้า ได้เบอร์เก้าเหมือนปีสี่แปด แล้วผมผมฝัน ผมฝันถึงตัวเลขสามร้อยขึ้น บางคนก็บอกว่าอาจารย์ประยูรพูดเกินจริงหรือเปล่าผมบอกว่าไม่เกินจริงครับ ถ้าพี่น้องเลือกโดยเฉพาะพี่น้องอีสาน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง ให้ได้มาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่งเป็นขั้นต่ำ แล้วก็ภาคเหนืออีกเท่าไหร่ครับได้มาเอาให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเอาที่กทม แล้วก็ตะวันออกก็ได้เพิ่มภาคกลางปริมณฑล ส่วนใต้ก็ยังไงยังไงปีนี้ก็ต้องได้ส่วนพรรคอื่นครับ เขาแย่งกันอีนุงตุงนาง ยิ่งพรรคประชาชน วันนี้ผมเป็นประชุมที่สมาคม เอ่อสมาคมไอ้พุทธศาสตร์และบัณฑิตทางกฎหมาย ก็บอกกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาร่วมประชุม หลายคนก็บอกว่าเขา เขายังไงยังไงก็ไม่เลือกพรรคส้ม ไม่ไม่เลือกพรรคประชาชนเราบอกว่าหัวใจตรงกันผมก็บอกว่าถ้างั้นพรรคเพื่อไทยเหมาะสมที่สุดน่าไว้วางใจมากที่สุดทั้งตัวพรรคเองทั้งนโยบายของพรรคที่นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนและที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือใครครับคือคนซึ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีครับ นาทีนี้เมื่อเอาอาจารย์เชียนไปเทียบกับหนูอนุทินไปเทียบกับเท้งณัฐพงศ์สองคนนั้นผมบอกว่าหนูนั้นต้องรอก่อน ยิ่งเห็นหนูแสดงอากัปกิริยา ตั้งแต่สวนรุมนะครับสวนลุมพินีไปปทุมธานีไปศรีสะเกษไปสุรินทร์ หนูอนุทินไม่ได้พูดอะไรเลยครับมีแต่เรื่องของการโป้ปดมดเท็จส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบมาครบหมดเลยครับใส่ร้ายป้ายสี โหนทหารโหนสถาบันโหนความรักชาติของพี่น้องประชาชนไปเคลมผลงานของทหาร ว่าได้พื้นที่มาเพราะฝีมือการบริหารของตัวเองครับ สมัยนายกแพทองธารก็ได้ครับ ได้มาสิบเอ็ดที่แล้วก็ทหารก็สูญเสียไม่มากพอสมัยอนุทินก็จำนวนเท่าไหร่ก็พอทราบแต่อย่างไรก็ตามที่จะวัดความซื่อสัตย์สุจริตของอนุทินก็ที่เขากระโดงที่การหัวสว ที่เขากระโดงไม่ขยับหัวสวก็ไม่ได้ไปไหนเพราะเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นเป็นคนของภูมิใจไทยไปไปคุม ดี เอส ไอ หรือแม้กระทั่งสว เขาก็บอกว่าเมื่อมีการหวนเกิดขึ้นสวกลุ่มนี้อยู่ใต้อาณัติการเมืองของพรรคการเมืองพรรคนี้แล้วสวกลุ่มนี้ก็ไปเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเลือกกกตไปเลือกปปช ก็เป็นไงครับ องค์กรอิสระถ้าทำงานไม่ไม่เป็นอิสระ ถ้าทำงานอย่างไม่สุจริตโปร่งใสไม่ตรงไปตรงมา แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเมือง ดังนั้นก่อนที่พี่น้องประชาชนจะไปหลง ผู้ว่านักบริหารสามคนครับ สุภจีศรีหศักดิ์เอกนิติ ให้นึกถึงท่าแท้ ให้นึกถึงภายในของพรรคภูมิใจไทย ว่าคนซึ่งเขาเตรียมไว้จะเป็นรัฐมนตรีว่าการจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการเป็นใครบ้าง ไม่ใช่สามคนแค่นี้ครับ ดังนั้นถ้าจะเอาเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเราก็ต้องไปย้อนดูที่เขากระโดงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถจะได้คืนที่หลวงยังไม่สามารถจะกลับเป็นของที่การรถไฟ ยังมีประชาชนยังมีนักการเมืองไปครอบครองอยู่ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมานั้นหนูอนุทินก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วคนของ ภูมิใจไทยก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วยิ่งตอนนี้เห็นไหมครับทั้งมหาดไทยทั้งคมนาคมทั้งยุติธรรมเป็นของของเป็นคนของภูมิใจไทยทั้งหมดเลย แล้วทั้งสามแล้วทั้งสามกระทรวงนี้ก็เกี่ยวข้องกับที่ดินเขากระโดงที่เกี่ยวข้องกับการหัวสว ถ้าเราจะเอาบอกว่าเขารักชาติเขาซื่อสัตย์สุจริต ก็ต้องแสดงให้เห็นครับ ว่าเขากระโดงนั้นต้องกลับไปเป็นที่หลวงต้องกลับไปที่ของการรถไฟ ยังไงยังไงก็ต้องกลับไปครับ เพราะศาลฎีกาถือว่าสูงสุดได้ตัดสินออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วที่การหัวสว ก็มีกระบวนการเชื่อมโยงกันชัดเจน ทั้งเส้นสายการเงินทั้งตัวบุคคลตัวละคร ตัวละครต่างๆบุคคลต่างๆแล้วก็การประชุมที่โรงแรมไหนมีการเชื่อมโยงกันอย่างไร ดี เอส ไอ เขามีข้อมูลเชื่อมโยงหมดครับ แต่พอเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องมาเป็นคนของภูมิใจไทยเรื่องก็เงียบครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องมาตัดสินใจนะครับว่าระหว่างหนูอนุทิน นะครับกับ อาจารย์เชนศาสตราจารย์ดรยศชนันใครมีความเหมาะสมมากกว่าแล้วถ้าอาจารย์เชนเหมาะสมมากกว่าหนูอนุทินก็มาเทียบกับเท้งณัฐพงษ์เห็นไหมครับ ขณะนี้ก็มีเสียงบอกว่าคุณรุ่นใหม่สนับสนุนเพราะว่ามีอุดมการณ์ ต้องการอยากจะเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง ผมว่าจะเปลี่ยนแปลงจริงหรือครับ แล้วคิดว่าสิ่งที่เขาโฆษณาหาเสียงเอาไว้บางเรื่องเขาก็มีการบิดเบือนชัดเจน ว่าไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด เพราะผู้นำจิตวิญญาณเจ้าของพรรคตัวจริงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเห็นไหมครับเขามีเดียวอะไรยังไงกับอนุทินถึงได้ไปยกหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงโหวตให้หนูอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี จากฝ่ายอนุรักษ์ซึ่ง คล้ายๆว่า ปิ่มอยู่แล้วครับนะจะไปไม่รอดอยู่แล้ว แต่จาก พรรคเสียงเจ็ดสิบเสียง กลายเป็นว่ากลายเป็นพรรคขนาดใหญ่ แล้วก็มีผู้คนซึ่งเป็นอดีตสสจากพรรคอื่น วิ่งเข้าหา เพราะมีอำนาจรัฐเพราะยังไงยังไงต้องได้เปรียบในสนามการเลือกตั้งเห็นไหมครับ คลิปคลิปหลุดที่ของกาญจนบุรีก็เกิดขึ้นเห็นไหมครับคลิปประกาศศักดา ก็ชัดเจนว่ามีการเชื่อมโยงกันหมด ดังนั้นพี่น้องประชาชนหูตาสว่าง พี่น้องประชาชนรู้ทันพรรคการเมืองนักการเมือง เริ่มต้นก็ไม่สุจริต เริ่มต้นก็ไม่โปร่งใส แล้วจะให้พี่น้องประชาชนไว้ใจได้อย่างไรครับ ดังนั้นผมก็มาบอกพี่น้องก่อนถึงเวลาหกโมงเย็นผมบอกว่า พรรคการเมืองซึ่งน่าไว้วางใจมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่เป็นไทยรักไทยตั้งแต่เป็นนายกทักษิณชินวัตร นายกทักษิณชินวัตรนั้นได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เก่งที่สุดของประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผลงานที่ออกมานั้นพี่น้องประชาชนจับต้องได้ และมีส่วนทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ยิ่งช่วงนี้นโยบายที่ออกมาเห็นไหมครับเศรษฐีสร้างเศรษฐีวันละเก้าคนคนละหนึ่งล้านบาททุกวันนะครับ หนึ่งปีนึงเนี่ยเท่าไหร่ครับ แล้วก็ใช้งบประมาณเพียง สามพันสองร้อย ล้านนอกนั้นนอกจากนั้นเรื่องของเอาเงินไปโปะหนี้นอกระบบ แม้กระทั่งอะไรครับ รัฐจ่ายให้เจ็ดสิบพี่น้องประชาชนเพียงสามสิบ แล้วก็ที่ที่สำคัญนะครับที่สำคัญนั้นเป็นการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อจะให้มีความมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามสิบ บาทรักษาทุกโรคก็เป็นสามสิบ บาทรักษาทุกที่กลายเป็นสามสิบ บาท เอ ไอ เห็นไหมครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมานั้น ทันสมัยตลอดและก็ทำได้ทุกเรื่อง ถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าเงินหมื่นมีบางส่วนยังไม่ได้ที่ได้ไปแล้วสิบเจ็ดล้านคน นั่นก็หมายความว่าในช่วงเวลานั้นเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการบริหารเพราะรัฐบาลผสมนั้น ขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดครับ บางเรื่องผ่านคอรอมอเสร็จสรรพเรียบร้อยพอมาพูดในสภา เอาเอาหน้าเอาตา กับพี่น้องประชาชนเอาชื่อเสียง ของพรรคก็สามารถที่จะกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นหมายความว่าเราได้เสียงมาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง รอบที่แล้วเราแพ้พรรคประชาชนไปสิบเสียง แต่รอบนี้เรามั่นใจว่าถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง กลับมา สร้างพลังรวมพลังกันเพื่อจะให้แดงนั้นแข็งแกร่งที่สุดแดงทรงพลังที่สุดมีอานุภาพมากที่สุด สามารถที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นแปดพรุ่งนี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์พรุ่งนี้แปดกุมภาพันธ์ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับจนถึงห้าโมงเย็น เป็นวันที่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักประชาธิปไตยรักความถูกต้องรักความเป็นธรรมอยากเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง บัตรสีชมพูเบอร์เก้าครับท่านพี่น้องครับบัตรสีชมพูเบอร์เก้า บัตรสีเขียวท่านจำให้แม่น อย่างเขต ยี่สิบเอ็ด สะพานสูงประเวศผมจำแม่นพรรคเพื่อไทยเบอร์เจ็ดครับนะอย่างที่เขตสิบเก้าของมีนบุรี ขวัญจันจิรานะครับของลูกลูกสาวของคุณวิชาญมีนชัยนันท์นั่นเบอร์หนึ่งนะครับมีนบุรีนั่นก็คือเขตสิบเก้าบัตรสีชมพูเบอร์เก้าบัตรสีเขียวเบอร์หนึ่งนะครับ อย่างที่เขตหนองจอกไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ บัตรสีชมพูเบอร์เก้าบัตรสีเขียวเบอร์หกนะครับอันนี้ ประชาสัมพันธ์นะครับให้ด้วยนะและอย่าลืมอย่างเขตสามสามสุไพรพลเพ็ญแขคู่สมรสของเอก จักรภพเพ็ญแขนะครับนั่นก็อยู่ที่เขตสามสิบสามผมก็ถามเมื่อวานเจอครับเป็นไงบ้างเขาก็มั่นใจนะครับ นาทีนี้นะครับผมมั่นใจว่า พรรคเพื่อไทยจะมาอันดับหนึ่ง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามของประเทศไทยอย่างแน่นอนครับท่านพี่น้องครับเป็นนายกอย่างแน่นอน เพราะเพราะว่าขณะนี้ ไม่มีใครที่จะไม่เห็นด้วยเลยครับ แม้กระทั่งคนซึ่งวิพากษ์วิจารณ์คนซึ่งด้อยค่าพรรคเพื่อไทยตั้งแต่การเริ่มต้นหาเสียง จนมาถึงบัดนี้ น้ำเสียงก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนไป ไม่มีใครที่บอกว่าอาจารย์เชนไม่เหมาะสม เพราะอย่างคนจะเป็นศาสตราจารย์เนี่ยได้รับการโปรดเกล้าลงมานะครับ ไม่เหมือนรองศาสตราจารย์ไม่เหมือนผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับมหาวิทยาลัยแต่นั้นระระดับประเทศนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ ถ้าไม่เก่งจริงไม่เชี่ยวชาญจริงๆครับ ดังนั้นถึงได้บอกว่าอาจารย์เชนพร้อมทั้งภูมิรู้นะครับภูมิธรรมก็มั่นใจว่าเป็นคนดีภูมิฐานบุคลิกภาพภูมิปัญญารู้รอบรู้จริง และก็รู้ก็ไม่ได้ไปอวดรู้ และที่จะไปด้อยค่าคนอื่นก็ไม่มีครับ นะแล้วก็ภูมิปฏิบัติ ก็ผ่านการทำงานมาอย่างแท้จริง ดังนั้นจะเห็นว่าเวลาเวลาเราเห็นอาจารย์เชนไปดีเบตทุกรายการที่จัดนะครับเวลาท่านจะนำเสนอความคิดเห็นนำเสนอแนวความคิด นำเสนอนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็นำเสนออย่างเป็นระบบครับ เวลาจะแย้งเวลาจะเสนอความเห็นเพิ่มเติม ก็จะไม่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาเสียหน้าเสียตาหรือไปหักหน้าเขาหรือไปพูดลักษณะเอาดีใส่ตัวช่วยคนอื่นอวดดีอวดเก่งจองหองไม่มีครับ แต่สำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นเห็นหมดเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน ในบ้านเมืองของเราในเวลานี้นะครับดังนั้นผมจึงมาย้ำกับท่านพี่น้องทั้งหลายว่าวันพรุ่งนี้ นะครับวันพรุ่งนี้แน่วแน่ แน่วแน่มั่นใจ กับพรรคเพื่อไทยนะครับกับพรรคเพื่อไทยบัตรสีชมพูเบอร์เก้าบัตรสีเขียวท่านจำให้แม่นแล้วก็บัตรสีเหลืองอยากให้ทุกท่านได้เห็นชอบนะครับวันนี้ก็มาบอกกับพี่น้องทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งว่าอาจารย์ประยูร ครองยศมั่นใจนะครับบอกว่านาทีนี้ นะครับเอ่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นทางเลือกนะครับที่ดีที่สุดของประเทศไทยก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายกที่มั่นใจว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดเก่งที่สุดที่มีความพร้อมมากที่สุด ที่มีความเหมาะสมที่จะนำพาประเทศชาติไปข้างหน้า สร้างความฝันความหวังของพี่น้องประชาชนให้เป็นความจริงก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ครับแล้วก็อย่าลืมครับพรุ่งนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ให้ได้สสถึงสามร้อยนะครับเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับขอให้ทุกท่านได้นะครับพรุ่งนี้นะฮะวางแผนนะครับไปเลือกแต่เช้าผมก็ตั้งใจว่าเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะไปลุ้นผล นัดกับเพื่อนฝูงไว้แล้วนะครับที่พรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะพบกันช่วงเวลาไหนนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงเย็นทีเดียวนะครับขอให้ทุกท่านได้มั่นใจกับพรรคเพื่อไทยว่าพรรคการเมืองพรรคนี้จะเป็นที่ พึ่งหวัง <laughs> แล้วก็นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศไทยแล้วก็ทำให้สังคมไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและกรุณาได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับขอขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ